มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตนางเอกนุ่นสินิทราหวิดป่วยโรคร้าย ขอลาออกวงการ ลั่นพื้นที่ของเราคงหมดแล้ว หลายๆ คนคงจะคิดถึงผลงานการแสดงของอดีตนางเอกนุ่นสินิทราบุญยศักดิ์หรือว่าดารันบุญยศักดิ์พี่สาวของนางเอกสาวพลอยเชอร์มานนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นุ่นเองได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควรค่ะ โดยสาวนุ่นได้เปิดใจเล่าถึงเหตุจากที่หายหน้าจอไปครั้งนี้นะคะ พอรู้ว่าป่วยแล้วก็ในการทำงานของวงการนี้มีความเครียดสูงค่ะ เวลาเล่นละครหรือว่าอะไรก็จะมีในเรื่องของอารมณ์ ทุกอย่างมันมาหมด ทีนี้พอเกิดความเครียดสูง ก็ไม่เหมาะกับสิ่งที่ตัวเองต้องการก็คือ สุขภาพที่ดี ทีนี้ก็เลยตัดสินใจ หันหลังก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้รับเพราะคิดว่าไม่เหมาะกับเราในโอกาสนี้ค่ะ ในส่วนเรื่องของเนื้องอกที่มดลูก ซึ่งเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เคยมีการผ่าตัดออกไปนะคะ แต่มันก็กลับมาอีก จึงไปศึกษาเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอาหาร ซึ่งนุ่นได้เล่าอีกนะคะว่าจากที่ป่วยเนื้องอก คราวนี้มีจุดที่คิดว่าเกือบจะเป็นมะเร็งที่รังไข่ เพราะว่าอยู่ๆประจำเดือนก็หายไปเลยค่ะ ทางด้านคุณแม่ของเพื่อนนะคะ ได้แนะนำวิธีการอดอาหาร โดยการดื่มแต่น้ำเพื่อดีท็อกระบบ ก็เลยลองทำดู คือการดื่มน้ำอย่างเดียวนะคะ เพื่อรีเซ็ตร่างกาย หลังจากนั้นนะคะ ภายใน 3 วันประจำเดือนที่ไม่มา ก็มาเลยค่ะ ผลการตรวจครั้งล่าสุด เนื้องอกยุบลง คุณหมอก็แปลกใจ จึงบอกคุณหมอว่าทำประมาณนี้ค่ะ เมื่อถามว่าอยากกลับเข้าวงการไหม คิดว่าพื้นที่ตรงนี้ของเราคงหมดแล้ว เพราะว่าอายุมากแล้ว และน้องๆรุ่นใหม่ก็ทำงานกันได้ดีมาก เราไม่ได้อยากกลับไปตรงนั้น ถ้าต้องไปวินัยแบบนักแสดงเหมือนเดิมอาจจะป่วยอีก ตรงนี้กับละครหรือว่าวงการบันเทิง อาจจะถึงจุดอิ่มตัวไปแล้วก็ได้ อยากจะทำธุรกิจของตัวเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ